บ่ท่านได้ฮอดซ้ำปลายฟ้าอีกสิเลย
ได้สำนีเด้พี่สาวบาท อยากฟังต่อบ่ล่ะ
มันบ่ท่านได้ฮอดปลายฟ้าแม่ยี่สิบอีกนิดเดียวที่ฮอดบ่เด้
อีกบ่อีกบ่อีกอีกยี่สิบบาทสิต่อให้อีกหน่อยหนึง
มาแล้วมาแล้วลูก
ว้าอีกยี่สิบบ่
ไกลแล้วไกลฮอดปลายฟ้า
มาส่งเจ้าไว้สำนีละปลายบ่ทันได้ฮอด
ยังมาฮอดอีกว่ะฮอดปลายมั้งว่ะ
ยี่สิบนั่นล่ะ
อีกนิดเดียวสิฟ้าแล้วนะลูก
บ่ฮอดแม่นไผไม่เย็นนะจ้ะมันใกล้สิฮอดฟ้าแล้วเอามา
นานหอดฟ้าเว้ย
มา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  อีกยี่สิบ
เป็น จบบนนอกเพลงนี้
มาส่งเจ้าไว้สำนีละปลายฟ้า พอไปแล้วฮอดปลายฟ้าแล้ว
เดี๋ยว ลูกลองบ่ได้ก็ว่าลง.